ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน บทอ่านในวันนี้มาจากหนังสือโยบ หรือสมัยก่อนว่ายอบนะครับเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมาเพื่อจะได้ ให้พวกเราได้เห็นภาพพจน์ ว่าพระเป็นเจ้าเป็นใคร แล้วก็มนุษย์เป็นใครซาตานเป็นใครวันหนึ่งบุตรทั้งหลายของพระเจ้ามาเฝ้าพระยาเวห์ซาตานมาอยู่ในหมู่พวกเขาด้วยพระยาเวห์ตรัสถามซาตานว่า ท่านสังเกตเห็นโยบผู้รับใช้ของเราหรือไม่ ไม่มีใครในแผ่นดินเหมือนเขา เป็นผู้ชอบธรรมและเป็นคนดีพร้อม ยำเกรงพระเจ้าและหลีกเลี่ยงความชั่วร้ายซาตานทูลตอบพระยาเวห์ว่าโยบยำเกรงพระเจ้าโดยไม่ได้รับผลตอบแทนเลยหรือ ขอพระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์แตะต้องสิ่งที่เขามีอยู่เถิดและเขาจะสาปแช่งพระองค์เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ตรัสกับซาตานว่าตกลงจงทำตามใจชอบกับสิ่งที่เขามีอยู่เถิดแต่อย่ายื่นมือแตะต้องตัวเขาเลยและพี่น้องก็ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ว่าหลังจากนั้นก็ปีศาจก็เริ่มทำงานก็คือ ทดสอบเขาด้วยการให้บุตรชายหญิงของเขาตายนะครับคนวัวที่ไถนาอยู่ลาที่กินหญ้าอยู่ก็ตายก็มีคนมาปล้นมาทำร้ายยังไม่พอนะครับเคราะห์ร้ายอันที่สามก็มาอีกก็คือไฟของพระเจ้าลงมาจากฟ้าเผาทั้งแพะและแกะผู้เลี้ยงจนหมดต่อมาก็มีแบบว่าอีกคนหนึ่งเข้ามาแจ้งข่าวว่าชาวเคนเดียรวมกันเป็นสามกลุ่มจู่โจมเข้ามาปล้นอูฐและใช้ดาบฆ่าฟันผู้รับใช้โอ้โห และอย่างที่สี่ยังตามมาอีกนะครับพี่น้องเคราะห์ร้ายยังไม่พอ บุตรชายหญิงของท่านกำลังกินและดื่มอยู่ในบ้านของพี่ชายคนโตทันใดนั้นลมพัดแรงจากถิ่นทุรกันดารมากระทบบ้านทั้งสี่มุม บ้านนั้นก็พังทลายทับคนหนุ่มสาวตายทั้งหมด โอ้โห มันเหมือนกับว่า โชคร้ายมาเป็นชุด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 เนี่ย เราได้ยินตั้งแต่แรกแล้วว่าปีศาจขออนุญาตจาก พระเจ้าเพื่อจะได้ทดสอบ ว่าจอบเนี่ยมีความเชื่อจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือจอบนี่นะครับ ทำให้เราเข้าใจปัญหาของความทรมานของคนดีว่า ทำไมเขาถึงทรมานทั้งๆที่เขาทำความดีเหมือนพี่น้องบางคนก็บอกว่าฉันนะดำรงชีวิตอยู่อย่างซื่อสัตย์สุจริตและเป็นคนดีแต่ทำไมจึง จึงได้รับความเคราะห์ร้ายเป็นชุดเป็นชุด จอบก็คงจะจะคิดคล้ายๆกันแต่เขาก็ไม่ได้บ่นนะครับ พระเจ้าอนุญาตให้ซาตานทดลองจอบผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของพระองค์ พระเจ้าให้มาและพระเจ้าเอาคืนอันนี้เป็นคำพูดของโยบเวลาที่จบบทนี้ เขาไม่ได้ห่วงว่าเป็นของนั้นเป็นของเขาและเขาไม่ยอมให้คืนบอกพระเจ้าให้มาและพระเจ้าเอาคืนขอให้พระนามของพระองค์จงรับสักการะอันนี้หมายถึงบุคคลที่มีความเชื่อที่เที่ยงแท้ที่แท้จริงนะครับ ส่วนในพระวรสารนั้นศิษย์เริ่มถกเถียงกันว่าคนใดในกลุ่มยิ่งใหญ่ที่สุดพระเยซูเจ้าก็เลยสอนเขาด้วยการเอาเด็กคนหนึ่งมาอยู่ท่ามกลางพวกเขา แล้วบอกว่าคนนี้แหละเด็กนี่แหละคือคนที่เป็นใหญ่ที่สุด ทำไม ในช่วงนี้ที่พระเยซูเจ้ากำลังพูดถึงพระมหาทรมานของพระองค์ว่าพระองค์จะไปรับอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วศิษย์ไปพูดตรงกันข้ามถกเถียงกันเรื่องใครจะเป็นใหญ่ในหมู่พวกเขา เมื่อพระเยซูเจ้านำเด็กคนหนึ่งมาอยู่ต่อหน้าเขาก็สอนบทเรียนเรื่องความสุภาพเพราะเด็กเป็นคนที่พึ่งตนเองไม่ได้ต้องพึ่งพ่อแม่ทุกอย่างเลยหากินเองก็ไม่เป็นแล้วก็เป็นคนที่ ไม่มีเลสไนเป็นคนที่ตรงไปตรงมา นี่ก็คือ บทบาทที่พระเยซูเจ้าก็อยากจะให้เรามีเหมือนกันก็คือ เป็นคนที่ มีใจสุภาพถ่อมตนเป็นคนที่ไม่จองหองพองขนและถ้าหากเราเป็นคนสุภาพถ่อมตนก็เป็นคนที่อยู่ในสายตาของพระเป็นเจ้าจริงๆฉะนั้นคนที่ใหญ่โตจริงๆต้องเป็นคนสุภาพต้องเป็นคนใช้คนอื่นต้องเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง พวกเราก็มีระบบผู้แทนมีระบบสว บุคคลเหล่านั้นเวลาที่จะพูดนะทุกคนก็จะพูดเหมือนกันก็คือพวกเรามาเพื่อรับใช้ แต่บางทีจะต้องมีการสะกิดใจตนเองด้วยว่าเรารับใช้อย่างไร แล้วก็ รับใช้เพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า หรือว่ารับใช้เพื่ออำนาจหรือเปล่า เป็นผู้ใหญ่บ้านก็เหมือนกันเป็นกำนันก็เหมือนกันเป็นอบตอบจก็เหมือนกันถ้าพระเยซูเจ้าบอกว่าท่านจะต้องเป็นเหมือนเด็กเนี่ยก็คือเราจะไม่มีการกินการโกงจะไม่มีการคอร์รัปชันนะครับซึ่งเขาบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองหนึ่งที่โรคชนิดนี้มันมันแพร่หลายทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกจังหวัดและก็ทุกประเทศทั่วประเทศพ่อเองก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆพวกเราก็คงจะต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะมั้งเพราะความรอดมาจากการที่พวกเราเป็นคนจริงจังจริงใจ ต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้าพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์